I ain't coming home, home. There's a dark town where the girls get down and I cannot wait.
สวัสดีครับ ผมตอมตาแต้มเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แซวพี่แต้มเล่นนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมชาโดคุงอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะ เราจะมาสอนการตั้งค่ากันนะครับ ซึ่งเนื่องจากมีคนนะครับ ขอมานะครับ ซึ่งผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ตอนพี่แต้มเปิดกลุ่มใหม่ๆนะครับ แล้วผมก็ได้เป็นแอดมินนะครับ ตอนแรกๆนะครับ ซึ่ง อ่าเขาบอกว่าผมตั้งค่าอะไรเป็นสอนให้หมดครับโอเคนะครับ อย่างแรกเลยครับ เราจะมาสอนตั้งกราฟิกกันนะครับ ซึ่งอ่าให้อือหือนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นกราฟิกต่ำนะครับ อ่าให้ทุกคนนะครับสังเกตที่ตัวนี้ อืม แต่ผมว่าตัวนี้ไม่ค่อยเห็นผลว่าเอาตัวที่ผมว่าเห็นผลง่ายสุดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ดูที่ดาบพี่แกนะครับ โอเคฮะ แล้วเราเรามาปรับกราฟิกกันครับ อ่า มันจะมีสองช่องนะครับ ที่มันผมปรับเป็นอันแรกนะครับ ก็คือกราฟิก low นะครับ ฮะ ปรับสูงนะครับ อืม ปรับทั้งสองอันเลยนะครับ พอมาดูปุ๊บไง <laughs> นะฮะ ก็ อ่า ขอย้ำ ขอเตือนอะไรอย่างนะครับ ถ้าเกิดมันกระตุกนะครับ อย่าไปฝืนมันนะครับ ให้พอมันขึ้นเตือนข้างบนนะครับ ให้เรากดสีเหลืองนะครับ ถ้ากระตุก แต่ถ้าไม่กระตุกก็ให้กดสีฟ้าครับ ถ้ากดสีฟ้ากราฟิกยังคงอยู่นะครับ แล้วก็ถ้ากด ถ้าเกิดกดสีเหลือง กราฟิกจะหายนะครับ ซึ่งมันจะมาตอนที่เราเล่นนะครับ กำลังเล่นอยู่นะครับ กำลังบวก กำลังกันป้อมอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ อืม นะครับ ถ้าเกิดมันแหลกก็อย่าไปฝืนมันนะครับ อ่าครับ เราก็มาต่อที่การตั้งค่านะครับ รูนนะครับ ซึ่งการตั้งค่ารูนนะครับ ใครไม่เข้าใจว่ารูนนี้ทำอะไรได้ยังไงนะครับ ก็ อ่า พี่แอมได้ อ่า เขาเรียกไง พี่แอมได้ทำการแปลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งนะครับ รูนตอนแรกมามันจะมีให้สองหน้าครับ นี่ฮะ ซึ่งมาตอนแรกปุ๊บหน้าที่สองมันจะไม่ อ่า มันจะว่างเปล่านะครับ แล้วก็ข้างๆนะครับ ก็จะมีการตั้งชื่อรูนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการเพิ่มนะครับ แต่ว่าการเพิ่มช่องใส่รูนเพิ่ม อ่า เพิ่มให้เรามี อ่า ช่องจัดเก็บรูนน่ะ เยอะขึ้นนะครับ มันจำเป็นต้อง อ่า เขาเรียกว่าไง จำเป็นต้องใช้คูปองในการจ่ายนะครับ ซึ่งก็ไม่คุ้มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางการแนะนำนะครับ ว่าตัวที่เราเลือกเหมาะกับรูนเลเวลนั้นๆนะครับ อ่า อย่างเช่นอันนี้ อ่า อย่างอันนี้เลเวลหนึ่งนะครับ ก็เหมาะกับไอ้พวกนี้ เลเวลสองก็เหมาะกับไอ้พวกนี้ สามก็พวกนี้ สี่ก็พวกนี้ ห้าก็พวกนี้นะครับ ถามว่ามีแค่ตัวนี้เท่านั้นเหรอ เปล่าฮะ เราสามารถกดได้ครับสีฟ้าข้างๆครับ แล้วก็เลือกเลยนะครับ ว่าเราอยากดูของตัวไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่จุใจพอนะครับ แนะนำครับ อยากได้คู่มือการเล่นตัวไหนนะครับ อย่างซุนงอคงแล้วกัน โอเคนะครับ อ่า ทาง จี เอ็ม นะครับ ทางคนสร้างเกมนะครับ เขาได้ใจดีเขียนมาให้หมดแล้วนะครับ เห็นธงไหมครับ ตรง ตรงนี้ครับ ที่ผม อ่า กดค้างเนี่ยนะฮะ กดเข้าไปครับ ธงสีทองครับ เขาก็จะเชื่อมต่อกับ อ่า เขาเรียกไง บล็อกนะครับ เชื่อมต่อให้นะครับ แล้วก็จะบอกให้ครับว่าต้องอัพอันไหนก่อน อันไหนหลังนะครับ อัพอันไหนหนึ่ง อันไหนสองนะฮะ อัพเป็นสเต็ปไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นการออกของนะครับ แนะนำนะครับ แล้วก็รูนที่ต้องใช้นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นประวัติอะไรความเป็นมาอะไรรีวิวการเล่นอะไรนะฮะ ก็เรามาศึกษาดูฮะ แล้วก็นะครับเราจะมาโอเคนะครับ สอนการตั้งค่าไอเทมนะครับ โดยการที่ อ่า เห็นรูปดาบกับโล่ไหมครับ ทำได้ทุกตัวนะ รูปดาบกับโล่กดไปนะครับ อืม นะครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับว่า อ่า นี่ไง กดสีฟ้าข้างบนไอเทมหกอันนี้นะครับ จะมีสีฟ้านะฮะที่ผม กดค้างนะฮะ กดไปครับ มันก็จะให้เราเลือกนะครับ กดกากบาทคือเอาไอเทมนั้นๆออกนะครับ แล้วก็พอออกปุ๊บ มันก็จะมีให้ใส่ไอเทมนะครับ แล้วก็วิธีการใส่ก็เลือกที่ไอเทมนะครับ แล้วก็มากดที่ปุ่มสีฟ้านะครับ แล้วก็อ่า พอเราได้เนี่ย พอเลือกนะครับ ยกเลิกคือสีฟ้า สีเหลืองคือกดตกลงยืนยันนะครับ แต่ถ้าหากคุณกลัวว่าจะจัดอะไรไม่เก่งนะครับ กดที่ปุ่มสีทองข้างๆครับ อ่า อันแรกครับที่เป็นสีทองครับ กดไปครับ มันก็จะโชว์อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะครับ ว่าเขาจัดยังไงนะครับ อย่างผมก็เอามาจากอันดับหนึ่งนะครับ อ่า เราไม่ต้องดูเข้าออกเข้าออกเรามากดตามนะครับ กดสีเหลืองครับ อ่า มันจะเปลี่ยนให้เลยนะครับ อย่างนี้ฮะ นะครับ อ่า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายคนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อาจจะเป็นการรีวิว skin นะครับ มาแน่นอนนะครับ แต่จะมาวันไหนนั้นก็ต้องติดตามชมครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ